โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับโอคอนเนอร์ จับไปจับไป ประคองไว้ประคองไว้
เนินเสียวครับตรงเนี้ย
เนินเสียว
เป็นเขาขี่ไปเขาก็รู้ว่ามันลงขวาหรือซ้ายแค่นั้นเอง
โอเคนะรถหนักอ่ะอู้ระวัง
เสียงหมู่นก มวลความเย็นและลมหนาว ปะทะความร้อนเผาแบบแผ่วเบาของไอแดดพออุ่นๆ โลดแล่นบนเส้นสายที่ลากจากเหนือจรดใต้ ผ่านประกายสีเข้มของผิวยางมะตอยที่ร้อนระอุ ใบไม้สลับกับแนวเขา ปุยเมฆสีขาวๆเทาๆที่ลอยตัดกับท้องฟ้าสีครามที่งดงามสุดลูกหูลูกตา คนซ้อนท้ายที่นั่งอยู่แบบแนบชิดบนเบาะหลัง รวมถึงแก๊งบ้าพลังคอเดียวกันที่ชอบการบดขยี้บี้คันเร่งตะเบงตะแบงผ่านน่านฟ้าป่าภูเขาต่างถิ่น กลิ่นดินกลิ่นหญ้า และสิ่งอื่นๆอีกมากมายรายรอบที่ยังกล่าวถึงไม่หมด สิ่งเหล่านี้ หลอมรวมตัวกันเป็นอย่างดีที่มีชื่อที่เรียกว่า บรรยากาศการออกทริปในฝันของชาวสองล้อ นั่นเอง ขี่มานานผ่านนู่นนี่นั่นเยอะไปหมด ตรงนี้ทางด้านขวามือก็เป็นงานแต่ง ถ้ากลุ่มเราเบาคันเร่งลงอีกสักนิด คงจะขอชิดซ้ายไต่ขอบทางย่างเดินลงไปร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว และขอข้าวต้มมัดรวมถึงขนมจีนห่อมากินกลางทางจากทางเจ้าภาพ คงจะดีไม่น้อย การเดินทางครั้งนี้ เรามีแค่จุดหมายเป็นที่ตั้งว่าต้องไปให้ถึง แต่ไม่ต้องคำนึงหรือมาเน้นเรื่องของเวลาว่าจะต้องไปถึงช้าหรือเร็วเท่าไหร่ เรื่องที่เน้นๆของทริปนี้ก็คือ บรรยากาศและประสบการณ์รายทาง นั่นเองพะนะ
โดนขูดครับ อือขูดด้วยใจลึกถึงเนื้อเหล็กเลยนะครับผม ไอตัวรัดนะ สายรัด เนี่ยมันรัดกับกระเป๋านะครับ แล้วก็ขูดลงไปนะ เจ็บปวดไหมล่ะพี่น้อง เจ็บปวดมาก
ออกไปกินข้างนอก
โอเค ไปไหนนอกครับเนี่ย มาใส่ไปใส่ อู้น้องตะวัน โอ้ ปกติเขาต้องขับอยู่หนีก่อนมาเอาอยู่เลยไปก่อนมาครับ แล้วก็ค่อยไปพุ่นนะโอ้
เราจะจอดประมาณกี่นาทีดี จอดประมาณ อ่าห้านาที
ห้านาที
ห้านาทีห้านาที
และแล้วในที่สุด พวกเราก็ได้ออกเดินทางตามกันต้อยๆ ผ่านทุ่งนาป่าเขาลำเนาไพร มองออกไปข้างหน้าก็เห็นภูเขาสุดลูกหูลูกตา สลับกับสวนแก้วมังกรประปรายตามรายทาง วิวแบบนี้ขี่ได้ทั้งวันก็ไม่มีเหนื่อย เรื่อยเปื่อยมองฟ้าดินขี่กินลมชมสวนชาวบ้านกันแบบสุขสันต์ มีความสุขสันต์พลุกพล่านอยู่ทั่วหัวใจคณะเงือดไหล
เสียงล้มมากเลย
อันนี้คือจุดไฮไลท์นะนี่ เราขี่มาเพื่อจุดนี้แหละ อ่าอธิบายนะส่วนเดียว เราขึ้นไปนี่ เราเหมือนจะเหมือนล่องลอยอยู่ในบนอากาศ
หันมาทางนี้สิคุณจะพูดอะไรล่ะ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ โอคอนเนอร์ เอ้า
เราอยู่ที่อ่า โคกงามแล้วก็มาเส้นมาท่าลี่นาแห้วครับ
คือเส้นตรงนี้เราจะสามารถไปที่ไหนได้ จากตรงนี้ก็คือโคกงามใช่ไหม
ใช่ครับ
มันโคกงามมันอยู่ที่อำเภออะไร
ด่านซ้าย
ด่านซ้ายนะ ทีนี้เราจะไปถึงไหน ไปนาแห้วใช่ไหม
ใช่ครับนี่นี่นี่ดูเส้นทางเขาเรียกว่า
อี สังเกตครับผม
เนินเสียวครับตรงเนี้ย
เนินเสียว
เป็นความเสียวที่หาไม่ได้ตาม
ตามท้องทุ่ง
รัชดาสี่หรือว่าเทพารักษ์ห้านะครับ
โอเค
เราต้องมาที่นี่ครับมันเป็นความเสียวอีกรูปแบบหนึ่ง
พี่ผมสังเกตเห็นอะไรมันวิ่งมาน่ะ
หมาครับหมา
หมา
ทีนี้เราขึ้นไปตรงเนินสุดนี่ให้เราเอาเข่านี่หนีบถังไว้
ฟังฟังฟังทุกคนฟังนะอันตราย
ให้เราเอาเข่านี่หนีบถังไว้แล้วก็จับแฮนด์ให้มั่นที่สุด ไหล่นี่พร้อมที่จะทิ้งทิ้งลงไปกับรถ ถือว่าถ้าเราขับเฉยๆนี่รถลงแต่คนไม่ลงเราจะเสียอาการได้เราจะเวอได้นะครับ ทีนี้คนซ้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนโทล่า
<laughs> ไปเลยไปด้วย
เดี๋ยวขากลับเราก็กลับเส้นนี้แหละแต่เรา เราจะออกด่านซ้ายเอ้ยเราจะออกหลุมเก่า
เดี๋ยวไปก่อนใช่ไหม รถมันหนักเติบโย่ถอยใส่ในบ้านนี่ โอ้ โหโนดเออ
หาทางขึ้นกัน ทางก็เลย
เออ โอเคนะครับผมเราจะไปทดสอบเนินเสียวนะผมจะไปคนเดียวก่อนนะ จะ ฮะ โอ้
เกินเกินร้อยยี่สิบได้จ้ะ
โอ้ยบ่ได้ดอก ดูดูสังเกตเนินข้างหน้านะ
ครับ ก็คือมันตรงอยู่ เนี่ยมันตรงอยู่แต่ว่าเขาขี่ไปเขาก็รู้ว่ามันลงขวาหรือซ้ายแค่นั้นเอง
โอเคนะ
เออ ใช่ เออ มันจะเหมือนเราลอยอยู่บนท้องฟ้าเราจะไม่เห็นอะไรเลย
โอเค โอเค
ครับ
เดี๋ยวทดสอบก่อนนะ ค่อยๆไปค่อยๆไปไปดูก่อนว่าเป็นยังไงจะได้เตรียมตัวได้ถูก ไม่ได้ไปไวหรอก ไปทดสอบกันครับผม เดี๋ยวนะ โอ้ย รีวิวเดินเสียงครับ โอเคนะ ใช้ได้เลย ความรู้สึกประมาณว่าเครื่องบินน่ะนะครับขึ้นเครื่องบินแล้วมันตกหลุมอากาศ มันวืบอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวทดลองใหม่นะ จะพาไปทดสอบเนินเสียวอีกครั้งหนึ่งนะครับเนินเสียวว่างั้น เสียวของจริงนะ โอ้โห ใครไม่เคยลองนี่ อยากให้มาลองสัมผัสนะครับ ความรู้สึกที่ว่ามันขึ้นเนินแล้วก็มันก็ลงเนินอย่างรวดเร็วนะ โอ้หัวใจแบบแทบจะวายนะครับผม เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปเราไปทดสอบเนินเดียวกันนะครับไปข้างหน้าเลย
ไหนลองเล่าความรู้สึกสิ
ความรู้สึกนะ ก็คล้ายๆกับใครเคยขี่เครื่องบินแล้วมันตกหลุมอากาศ เป็นอย่างนั้นเลย คือถ้าหากไม่เตรียมตัวเนี่ยคล้ายๆกับตัวเราจะหลุดออกจากตัวรถอ่ะ มาทำอะไรมาดูงานเหรอ โอ้
ก็เมื่อกี้อาจารย์ก็ ทำให้ดูไง
<laughs>
เห็นคนจะถ่ายรูป
เฮ้ยถ่ายรูปกันเหรอ รถคันนั้นก็มันเนินเสียวนะ โอเค <laughs> คนซ้อนต้องหมอบปิดหลังดีๆนะ ให้งั้นจะตัวคล้ายๆกับจะลอยออกจากรถอ่ะเพราะช่วงที่มันเราต้องเตรียมตัวเมบเอาหน้าลง
เขาหนีบถังหนีบถัง
อย่าเร็ว
ผู้ใดอยากเสียวไร
กลัวหล่นกลัวหล่น
ไปเฮ้า
ไม่มีใครลงเลย
ไฟขึ้นไหม มุมมุม
อ๋อขึ้นสีแดง
โอเคกระพริบกระพริบนะ หนักนะ ว่าอยู่ กดเบรกหน้าดีๆนะ ดึงเข้ามาว่ะเนี่ยอ่ะ หันหักคอ โอเค อย่าพึ่งเด้อโอคอนเนอร์อย่าพึ่งนะตำหนาพี่จิ๋วดิพี่ตุ้มจิ๋วดิ โอ้ตั้งไว้โอเคอ่ะ โอ้
มันหนาไปก่อน
ให้หนาออกกันเด้อ เป็น <laughs> ใครไม่เคยมีประสบการณ์การกลับรถในที่สูงนะเตรียมตัวล้มแปะได้นะครับ <laughs> อ่ะ เออ โอ้ยชีวิต
ขาไม่ถึงครับ
เดี๋ยวจะออกกันลุก ไปติดกลับให้ จับไว้จับไว้ ประคองไว้ประคองไว้ กำเบรกกำเบรกหน้าไว้
ถ้ารถโหลดได้
อ่ะไปเลย
ทั้งขึ้นได้อยู่ที่ขึ้นแล้ววนลงมาใหม่
ออกไปก่อนโค้ชนะ เดี๋ยวค่อยจะไปตรงนู้นให้เจ้า เอากำเบรกหน้าไว้ก่อนเจ้าอ่ะ เบรกหน้าโอเค เอ๊ะไปดีนะมีไปได้เด้ <laughs> ไปได้ไหมล่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะกับรถบนเนินเนี่ย รถหนักอ่ะอู้ระวัง เห็นนะ เราล่ะทีนี้ยังไงเนาะมาทีนี้วัน แล้วหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้โนไปก่อน อ่ะได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคเยี่ยมยอด เดี๋ยวกลับรถกัน อู้ พากันมาลำบากโพด โอเคขึ้นได้เลย อ่าอ่าค่อยๆไป